จากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนและพื้นที่การเกษตรทั้งสามตำบลประกอบด้วยตำบลวังโป่งตำบลวังหินและตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ส่งผลกระทบและสร้างความเดือดร้อนเป็นบริเวณกว้างแต่ในขณะเดียวกันพบว่าชาวบ้านหมู่ที่แปดตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์หลายรายต่างพากันพลิกวิกฤตน้ำท่วมให้กลายเป็นโอกาสด้วยการนำอุปกรณ์ดักจับสัตว์น้ำเช่นยอข่ายแหสวิงเป็นต้นในการตระเวนออกหากุ้งหอยปูปลาที่หนีออกจากแหล่งน้ำเดิมไหลมาปะปนกับกระแสน้ำที่หลากมาจนถูกชาวบ้านจับได้เป็นจำนวนมากอาทิปลาขาวปลาตะเพียนปลาหมอปลาช่อนปลาหลดปลาไหลรวมถึงปลากระซิวขนาดเล็กที่ถูกชาวบ้านจับได้เพื่อนำไปประกอบอาหารในครัวเรือนสามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในช่วงนี้เพราะหากได้ปลาเป็นจำนวนมากส่วนหนึ่งก็จะนำไปแบ่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่มานั่งเฝ้ารอรับซื้อในราคากิโลกรัมละห้าสิบบาทหรือหากเหลือจากการขายแล้วบางส่วนก็จะนำไปแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวปลาร้าเป็นต้นเพื่อเก็บไว้รับประทานให้นานยิ่งขึ้น
มารอซื้อปลาเลยครับ
โดยในวันนี้ชาวบ้านที่มาหาปลาก็ได้มากบ้างน้อยบ้างตามความสามารถแต่ได้กันทุกคนแบ่งขายได้เงินราว
ซื้อไป มั่งยัง
สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทซึ่งคนที่หาปลาเก่งพบว่าได้มากถึงสิบกิโลกรัมขึ้นไปสามารถขายได้เงินราวเจ็ดร้อยบาทเลยทีเดียวสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่สามตำบลของอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ล่าสุดเช้าวันนี้พบว่าระดับน้ำที่ท่วมบ้านเรือนนั้นได้ลดลงเกือบจะเป็นปกติแล้วคงเหลือแต่ลำคลองและที่ลุ่มต่ำที่ยังคงท่วมขังอยู่
ได้เยอะไหมยาย
คาดว่าหากไม่มีฝนตกมาซ้ำภายในวันนี้คงกลับเข้าสู่สภาวะปกติ
ได้เยอะ อืมเป็นปลาอะไรมั้งครับ
ปลาค่อปลาขาว
ปลาขาว